อันนี้เราก็อัดคลิปใช่ไหมทุกคนเราไม่ต้องพูดก็ได้เราพากย์ทีหลังค่ะทุกคน วิธีการอัดคลิปนะใช้ CapCut ใช้ KineMaster ใช้แอป ตัดต่อ ภาพใช้แอปอะไรบ้างเนาะวันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องการเอาแอปแล้วกันเนาะไม่เคยแบ่งปันเรื่องนี้ แอปที่หนึ่งคือแอปที่ แอปตัดต่อได้ทำได้หลายอย่างคือ CapCut เนาะที่เขาใช้กัน มันมีหลายหลายแอปแหละที่เขาใช้กัน แต่ว่าครูใช้ CapCut แล้วก็แอปแต่งภาพ เขาเรียกว่า ชื่อภาษาอังกฤษอ่ะเป็นรูปหมีครับ ตำกระชาย กระชายมันมีประโยชน์หลายอย่างทุกคน มันก็ไม่ได้อร่อยหรอก แต่ว่ามีประโยชน์เยอะอะ บอกตัวเองว่าจะกินทุกวันมันก็ไม่ได้กินแม่งหลายวันแล้วเนี่ย ซื้อมา กินแต่อย่างอื่นของมีประโยชน์แต่ไม่กินเนี่ย บอกตัวเองเนี่ย คั้นแป้งมาทำขายขนมขายเลยพรุ่งนี้ ตำเหรอ อยู่กับลูกชายนี่เนี่ยพี่น้องเอามาดูแม่จะหาอะไรกองก่อนลงก็เสร็จแล้ว ไหนนี่ไงลูกชายไม่เคยอัดคลิปเลย <laughs> ตัวน้อยๆไม่ใหญ่ดอกพี่น้อง เอาว่าแม่นะ แม่กองก่อนกองน้ำกระชายให้กินก่อนมีประโยชน์เยอะมากเลยวันเล่าให้ฟังเอาไปเลย หาที่กองดิ นี่ไงที่กอง